อย่าเดินหนีดิวะ
พีท พายว่าเราห่างกันสักพักเถอะ
ใจเย็นๆดิเธอ
พีทกลับไปเถอะ พายอยากอยู่คนเดียว
เธอ
บอกให้กลับไปไง ก็บอกให้กลับไปไงเล่า อ้าวเธอจะหยุดทำไมอ่ะ ปั่นต่อดิ
สุขสันต์วันครบรอบ มือมาเราใส่ให้
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบจะซึ้งแล้ว ยังไงก็ขอบคุณนะ
โอเค
นี่ แล้วก็มีของจะให้เหมือนกัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ขอหอมหน่อยดิ
บ้ากลางน้ำเนี่ยนะ ที่อื่นดีกว่าเปล่า
เปล่าหอมนั่นน่ะเราซื้อมาจะเอาไปทำกับข้าว
เอาไปเลย แล้วก็ไม่ต้องมาเอาอีกนะ
โอ้ เราเล่นนะ ว่าแต่ในนี้คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไปแกะที่บ้านดีกว่า
โอ้เยอะอะ
เชื่องเหมือนกันนะเนี่ยเรา
พอแล้วพันต่อดีกว่า
อันนี้ใช่ มาแล้วทำอะไรกัน
โอ้น่ากินจังเลยนี่แกได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยชีวิตแกดีดีนะ มีแต่คนซื้อของให้ฉันนะไม่เคยมีใครซื้อของให้เลยมีแต่ฉันเนี่ยต้องซื้อของให้มัน ว่าแต่ฉันขอยืมแฟนแกหน่อยได้ไหม
ไอ้บ้าแฟนนะเว้ยไม่ใช่สิ่งของจะมายืมกันได้ไง แต่ก็อย่างว่านะคนมันหน้าตาดีน่ารัก perfect อะชีวิตดีดี
ฉันพูดนะแกเนี่ย
ว่าแต่ทำไมเขาให้กำไลแกวะทำไมไม่ให้อะไรที่มันน่ารักงุ้งยิงฟุ้งฟิ้งดอกไม้อะไรเงี้ยไม่เห็นจะอยากได้เลย
พวกแกอะไม่รู้ซะแล้วมันต้องมองลึกๆเข้าไปหินอันเนี้ยมันคือหินโรสควอตซ์หินแห่งความรักและการให้อภัยไงล่ะ
อ๋อ
มเป็นอย่างนี้นี่เองอะแก
สักครู่นะคะ รับอะไรดีคะ
เอาโกโก้เย็นแก้วหนึ่งครับ
เฮ้ย พีทลมอะไรหอมมาถึงนี่เนี่ย
ลมพายไง
พายว่านเธอดิ
เออนี่เขาได้งานใหม่นะเว้ย เพื่อนชวนไปทำพอดีเลย
อืมเป็นไงบ้างอะเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยหรือว่าไปเป็นเด็กยกของ
โอ้โห ตอนนี้ก็ครีเอทีฟอะ
แล้ว เริ่มงานวันไหนอะ
คงพรุ่งนี้อะ ตื่นเต้นมาก
ไม่เป็นไรหรอกเขาเชื่อว่าเธอทำได้อยู่แล้ว
โอเคคงต้องปรับตัวหน่อยแหละ
ใช่อะ ตั้งใจทำงานล่ะ
โอเค
ทำตัวกับใจเธอให้สบายไม่ต้องระแวงไม่ต้อง
พีท
อ้าวดีฟ้า
สวัสดี ขอบใจมากนะ ไม่ได้พีทมาช่วยนี่แย่เลยนะเนี่ย ช่วงนี้มีแต่คนลาออก
อืมเราดีต้องขอบคุณเธออะอุตส่าห์หางานดีๆมาให้ นี่รีบลาออกงานเก่าเลยนะเว้ย
แหมก็เกินไป เออเดี๋ยวมีประชุมนะ พอดีมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา
โอเคได้ไม่มีปัญหา
น่ารักเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยไปเดี๋ยวฟ้าพาไปที่โต๊ะ
ได้
นี่โต๊ะพีทนะ มีอะไรก็เรียกเราได้ตลอดเลยนะ เรานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอเคได้
ส่วนนี้เบอร์ภายในโต๊ะเราไว้ติดต่อกันนะ
ขอบคุณนะฟ้า
พีท
อืม โอ้โห แกล้งเราอีกแล้วอ่ะ
เอาน่ะแต่ก่อนก็ถ่ายด้วยกันออกจะบ่อยไม่เห็นจะบ่นเลย
มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
พี่พี่ตั้มถ่ายรูป ไม่เจอกันนานครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
สวัสดีบอส
ก็วันนี้ที่เรามีประชุมกันก็คือเรามีพนักงานใหม่มา ก็คือคุณพีท เป็นครีเอทีฟคนใหม่ของเราครับยังไงเดี๋ยวรบกวนคุณพีทแนะนำให้ทุกคนรู้จักด้วยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อพีนะครับ มาทำตำแหน่งครีเอทีฟ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวต่อไปก็คือเป็นโปรเจกต์ใหม่ของเราเองก็คือเดี๋ยวจะให้คุณฟ้าเป็นอ่า project manager นะครับผมส่วนคุณพีทก็คือเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวให้เป็นผู้ช่วยของคุณฟ้าก่อน แล้วมีใครอยากอัปเดตงานตรงนี้
ผมครับผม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 ก่อนครับผมก่อน ผมเรื่องไฟแนนซ์ครับบอส
ผมผมก่อนครับผมว่าให้คุณฟ้าก่อนดีกว่า
งั้นขอฟ้าเริ่มก่อนนะคะ
ครับผม
อ่าของฟ้าก็ได้คุยกับทางบริษัทยาสีฟันเขาแล้วค่ะ ทางบริษัทเขาก็โอเคตกลงกับวันที่เราเลือกไว้ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สองเดือนก่อนวันงานค่ะ
เออรับกาแฟเพิ่มไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ครับผมโอเค
แต่ละคนแต่ละคน
งั้นยังไงเดี๋ยวบอสขอจบการประชุมแค่เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวรบกวนคุณฟ้านะฮะก็กระจายงานให้คุณพีด้วย
บอสจะไปดูบอลจะไปดูบอล
พีท พอดีผมมีงานด่วนจะมาให้คุณแก้หน่อย ลูกค้าคนที่แล้วเขาไม่ค่อยพอใจกับงานตรงนี้เลย ยังไงผมฝากคุณแก้ให้มันดูทันสมัยขึ้น ผมฝากด้วยนะ
พีท
อืม
งานที่บีไปครั้งที่แล้วอ่ะเสร็จหรือยังอ่ะ
เออเออ
เออหัวหน้าเขาตามแล้วอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะรีบทำให้นะ
อืมยังไงฝากด้วยนะ
อืม
ทำตัวกับใจเธอให้สบายไม่ต้องระแวงไม่ต้องคิดมากไป กับความรักที่ฉันมีให้เธออะไรแบบเดิมไม่มากกว่านี้แค่เท่าที่มีมันก็มากพอ ไม่อยากให้เธอต้องคอยกังวลกับฉัน คอยคอยเรียนรู้กันและกันใช้เวลาเพื่อเธอและฉันในทุกวันจากนี้จนวันสุดท้ายที่ฉันจะกอดเธอเอาไว้อยากให้เธอมั่นใจ
พีทไม่คิดจะบอกเราบ้างเลยเหรอไงว่าทำงานที่เดียวกับฟ้า
คิดแต่ก็ไม่อยากให้เธอคิดมากไง บอกไปเธอก็เป็นแบบเนี้ย
พายไม่ได้คิดมากซะหน่อยก็แค่ขอให้บอกแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกทำไมไม่บอกเองบอกเองไม่ได้ยังไงที่ไม่บอกอ่ะอยากจะมีความลับหรอไง
โหแค่เพื่อนร่วมงานอ่ะอดีตก็คืออดีตไม่เห็นต้องคิดมากเลย คนปัจจุบันเนี้ยที่สุดแล้ว อ้วนที่สุดแล้ว
โหนี่
ถ่ายรูปกันดีกว่าวะ
เอา
เอาดิพี่
ทายทายทาย
ถ่ายแค่
ไอพีทอ่ะ
ผมว่าไม่ได้กินไอพีทอ่ะ
เออ
นู่นไง
ไอพีท It's time to take a photo คุยโทรศัพท์คุยเมื่อไหร่ก็ได้เร็วๆดิ
โอ้ยรีบมาถ่ายเถอะอยากกินแล้วเนี่ย
คุยกับสาวแน่เลยแม่งนี่ อุ้ยต้องให้โมโห มามาเดี๋ยวใช้กล้องพี่
เอาดี
ตั้มเซลฟี่
เซลฟี่ ไปไหนนี่แกเซลฟี่ทุกที่เลยนะ
แน่นอนสาวๆนี่ไลค์กันพลับ
โอ้ย
มามามาพร้อมนะ หนึ่งสองชุดนี้ โอเคเรียบร้อย บอกเลยกูหลอก
ไหนไหนเป็นไงเป็นไงเป็นไง
กูหล่อมาก
โอ้ยอย่างเท่พี่
แน่นอน
ส่งให้ด้วยนะอยากได้
อยากได้ไลน์พี่ใช่ไหมบอกมาดิ
เฮ้ย
พี่ให้อยู่แล้วพี่ไม่ค่อยอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแหม มีหยอดซะด้วย
ไอ้บ้า
อะไร
อ่าอ่าอ่า ไลน์ไง add มาเดี๋ยวพี่จะได้ส่งรูปให้เออ
อ๋อ
เนียนเนียนซะด้วย
เฮ้ยน้องเขาขอเราก็ต้องให้เออพี่ไม่แจกซีซัว
อ๋อเหรอเหรอเหรอ น้องน้องขอพี่ให้
ใช่
ผมขอพี่เป็นเดือนนะกว่าจะได้เนี่ยโอ้ยแบ่งบ้างแบ่งบ้าง
เดี๋ยวพี่ส่งให้นะจ๊ะ
เฮ้ย
มึงดูหน้าตาด้วยดิเออ
อ๋อโทษโทษโทษ
เนอะเดี๋ยวพี่ส่งให้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวฟ้าขอตัวกลับก่อนนะคะ
อ่า
อ่าไปเถอะ
อ่าเจอกันพรุ่งนี้นะ
ไปเถอะ
เจอกัน
ได้ไลน์กูแล้วก็ไป
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ใจจริงอยากแค่ได้แค่ไลน์
กลับดีๆนะ
โชคดีโชคดีเจอกัน
ค่ะ
อย่าไปฉุดแท็กซี่เลย
แท็กซี่ฉุดสิพี่
เอาเหรอ เอาไปแปะตูด้เขา
เอาแล วเอาแล้วครับผม
เอาแล้วแล้วของมึงวะ
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
อะไรเนี่ย มึงแม่ง social addict เกินไปแล้วนะ ตอบเข้าไปเลยเชื่อกู ขึ้นถึงเตาอะดิ เชื่อกูพิมพ์มาเลย
เฮ้ยแม่งครีเอทีฟว่ะ
จริง อย่างนี้ได้ทุกลาย ไม่กินเหรอครับ
กิน
อร่อยนะครับ
เป็นไรเปล่าพายสีหน้าไม่ค่อยดีเลย
ฉันไม่ค่อยสบายใจอะแก พีททำงานที่เดียวกับแฟนเก่า
ผู้ชายก็อย่างเงี้ยแหละแกของมันเคยๆกันอยู่อะ
คงไม่มีอะไรหรอกแกอย่าคิดมากเลย
จะไม่มีอะไรได้ไงแกมีชัวร์ เล่นปกปิดกันอย่างเงี้ยไม่บอกกันตั้งแต่แรก
เฮ้ยแนนแกเงียบๆดิจะพูดให้เพื่อนไม่สบายใจทำไมวะ
ก็มันจริงนี่แก ฉันเคยโดนมาแล้วผู้ชายอะแม่งก็เจ้าชู้ด้วยกันหมดนั่นแหละ
ทำตัวกับใจเธอให้สบายไม่ต้องระแวงไม่ต้องคิดมากไป กับความรักที่ฉันมีให้เธออะไรแบบเดิมไม่มากกว่านี้แค่เท่าที่มีมันก็มากพอ ไม่อยากให้เธอต้องคอยกังวลกับฉั
ตั้ม
น
ไปดูแดงเดือดกันไปป่ะ
เออว่าวันนี้นี่ว่า
ใช่ไปป่ะพีท
ได้วันนี้มีนัดแล้วอ่ะเงียบเงาอีกแล้วสาวเยอะตลอดเลยอ่ะฮอตจังวะ
เอ้า
ทำไมขนาดนั้นพี่
ฮะ
แหม
โอ้
อิจฉาจริงเลยครับผม
ไปดิวะ
เอาทุกคน วันนี้วันเกิดคุณอิสราวุธบอสใหญ่ของเราบอสใหญ่อะเขาตั้งใจที่จะเลี้ยงขอบคุณที่ทุกคนตั้งใจทำงานอยู่กันทุกคนด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญอะ บอสใหญ่เขาเลี้ยงฟรี
เอ้ยฟรี
ไปเก็บของ
งานฟรีก็มางานฟรีก็มา
งานฟรีไปแล้ว ไม่อยู่มันแล้วบริษัทบริษัทเนี่ย
แล้วแดงเดือดผมอ่ะ
เออดูย้อนหลังก็ได้มึง
พี่ปีละหน
บอลเออนะไปเร็วพีท
ไม่พี่อย่าทำอะไร
ฮัลโหลพีทโทรมาพอดีเลยเนี่ยพาทำงานเสร็จแล้วกำลังจะออกไปแล้วเนี่ย
เอ่อ พาย คือ
มีอะไรเปล่า อย่าบอกนะว่า
เขาขอโทษนะ วันนี้เขาไปไม่ได้แล้วอะ พอดีหัวหน้าเขาจัดงานเลี้ยงส่งบอสอะ เขาเลี้ยงไม่ได้ต้องไปจริงๆ
อืม
เอาไว้วันอื่นแล้วกันนะ
อืม
โหเธออย่าโกรธเลยนะ เธอเข้าใจเขาหน่อยนะ มันจำเป็นจริงๆ
ทำไมอ่ะแล้วเมื่อวานจะพูดทำไม พูดแล้วก็ไม่ทำแล้วทำไมเพิ่งมาบอก มันใช่ปะวะ
โหก็เขาเพิ่งรู้อะเธอ
แล้วไงเธออยากไปไหนก็ไปเลยไป
โหเธอไล่เลยเหรอ
อืมจะไปก็ไปแค่เนี้ยแหละ
เขาจะไม่เมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโทรหา
มันรู้ได้ไงวะ
Better D J bring it back, tell the D J turn it up, better D J bring it back, tell the D J turn it up, better D J bring it back, tell them play that shit again, tell them turn up the bass. D J turn it up, better D J bring it back, tell the D J turn it up, better D J bring it back, tell the D J turn it up, better D J bring it back, tell them play that shit again, tell them that you like that, like D J turn it, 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 D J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 . Pick up the pace and turn up the
ว่าไงแก
แกพีทยังไม่โทรกลับมาเลยอ่ะมันจะตีหนึ่งแล้วนะเว้ยฉันควรทำไงดีอ่ะ
แล้วไอ้แฟนเก่ามันด้วยไปด้วยปะวะ
ไป
ไม่น่ารอด
เฮ้ยแกอย่าพูดงั้นดิ
ถ้าแกไม่เชื่อ แกก็ไปดูให้เห็นกับตาดิ แล้วแกก็จะได้รู้ว่าผู้ชายอะแม่งเจ้าชู้เหมือนกันหมดนั่นแหละ
ฉันว่า
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะเว้ย อยากรู้ก็ต้องไปดูให้เห็นกับตา
ก็ไม่รู้ดิ ยังไงก็ขอบใจแกนะเว้ย
พีทจะไปไหน พีทกลับมาหาฟ้าก่อน ฟ้าขอโทษ พีทกลับมาหาฟ้านะฟ้าขอโทษ ฟ้าขอโทษ
เธอเป็นอะไรอ่ะ เราโทรไปก็ไม่รับ
ทำไมอ่ะ ทำไมทำกับเราแบบนี้ได้ไงคิดว่าเราไม่รู้เหรอเธอเห็นเราเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย ฟังก่อนดิวะ เธอมีเหตุผลบ้างดิ
แค่นี้ก็ชัดแล้วปะวะ
เป็นไรถามก็ตอบดิ มาเหวี่ยงใส่แบบนี้จะรู้ได้ไงอ่ะ อย่ามางี่เง่าได้ป่ะ เราไม่ชอบ
เธอไม่ต้องมาสนใจเราหรอกแค่นี้มันก็มากพอแล้วทำไมวะ
อย่าเดินหนีดิวะ
พีท พายว่าเราห่างกันสักพักเถอะ
ใจเย็นๆดิเธอ
พีทกลับไปเถอะ พายอยากอยู่คนเดียว
เธอ
บอกให้กลับไปไง ก็บอกให้กลับไปไงเล่า
พีททำไมหน้ามึงดูเครียดๆวะ
ทะเลาะกับแฟนว่ะ
จริงไหมเนี่ย พี่ตั้มพี่
เฮ้ยเบา
ทะเลาะกับแฟน เอ้าวันนี้เร็ววันนี้เร็ว
ไม่ไม่ยุ่งไม่ได้ผม
ไม่ได้ไม่ได้ ว่าไงว่าไง
จะกล่าวตั้งแต่ต้นเลยนะพี่เนี่ยนะได้ฉายาว่าตั้มนักรัก
มา
ประสบการณ์นี่เพียบมีอะไรเล่าให้พี่ฟัง
ๆมันก็ไม่มีอะไรพี่อยู่แฟนผมก็เหวี่ยง ผมไม่รู้เหตุผลเลยเนี่ย
มึงลองนึกดีๆบางทีนะเว้ยผู้ชายอย่างเราอะทำอะไรไปอะก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
ใช่
ผมนึกออกแล้ว ผมแค่ไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ได้โทรกลับแค่นั้นน่ะ
แค่นี้
แค่เนี้ยทำไมแฟนมึงงี่เง่าจังเลยวะ ผู้หญิงแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนน่ะ เพราะงี้ไงกูถึงเป็นเกย์แม่งเลย
ฮะ
ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
อย่างที่กูบอกแหละกูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเว้ยไม่งั้นนะ เขาไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
อืม
ผมนึกออกแล้ว
อะไรวะ
เห็นอะไรก็ไม่รู้พี่ผมแม่งงงอยู่เนี่ย
อ๋อกูว่า ไอ้ไอ้ฟ้าแน่นอน
อ้าวอ๋อ
วันที่มึงไปกลับกับไอ้ฟ้าที่มึงจะเอาไอ้ฟ้าไปไปนั่นน่ะ
เออว่ะ
ชัวร์
ป้าพี่แต่แฟนผมไม่รู้หรอกผมไม่ได้บอกมันจะรู้ได้ไงอ่ะ
อืม กูอิจฉามึงจริงเลยทำไมผู้หญิงต้องมารุมเร้ามึงตลอดวะมึงหล่อมากเลยใช่ไหมหล่อหล่อหล่อเพราะคนหล่อ
จากประสบการณ์ความรักกูนะเว้ย กูว่านะเว้ย แฟนมึงเนี่ยต้องเห็นมึงไปกับไอ้ฟ้าแน่ๆไม่งั้นเขาไม่ตั้ง status แบบนี้หรอก
กูเห็นด้วยนะ
แต่มันก็ไม่มีอะไรนะพี่
ใช่เปล่ากูเชื่อมึงได้ปะเนี่ย
มึงขนาดไอ้ตองยังไม่เชื่อมึงเลยกูก็ไม่เชื่อแล้วแฟนมึงจะเชื่อวะ
เออ โอ้โหเป็นกูนะผู้หญิงอย่างนั้นเข้าห้องไปแล้วดูหุ่นดิเซ็กซี่ขนาดนั้นน่ะเป็นกูนี่ไม่เหลือ พูดแล้วก็อืม
แทนที่กูสบายใจ คุยกับพวกมึงแล้วกูเครียดกว่าเดิมอีก
ปกติอ่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องฟ้าก็บอกแล้วบอกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน
แล้วมึงได้บอกเขาปะล่ะว่าฟ้าไปห้องมึงเฉยๆไม่มีอะไรอะ
เปล่ากูกลัวเขาไม่สบายใจไง
นี่ไง
เอางี้นะเว้ยมึงอะไปคุยกับแฟนมึงบอกความจริงเขาไปว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเว้ย แล้วมันจะผ่านไปด้วยดี
อืม
และใจของเธอจะเปลี่ยนไป
เดี๋ยวพี่ นั่นมันเพลงครับผม
อ๋อเหรอเหรอโทษโทษอันนี้กูตั้งใจ นะจะกูไปคุยอยู่ นะ เพื่อจะดีขึ้น
อ่า ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร
โหอะไรเนี่ยโอ้ยเมลเพียบเลย
เออเดี๋ยวโดนคุณ
นี่ไง
ว่านะครับ
เปิดแมปนี่เปิดแมป
แกเป็นไงบ้างดีขึ้นยัง เอาจริงนะเราว่าแกน่าจะถามพีทไปตรงๆเลยแกยังไม่ทันฟังเขาอธิบายเลยนะ
แกจะไปฟังทำไมคำพูดผู้ชายแบบนั้นพูดไปก็แก้ตัวเปล่า
นี่แนนแกไม่รู้อะไรแกก็เงียบไปเลยดิทำไมชอบยุให้เพื่อนเลิกกันจังวะ
ๆก็มันจริงนี่หว่าแกผู้ชายก็เหมือนกันหมดทั้งโลกนั่นแหละ
แล้วแกเห็นเนาะว่าเขาทำอะไรกันอย่างว่า
แต่ฉันเห็นพีทพาฟ้าขึ้นคอนโดไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ
เห็นไหมล่ะแกแล้วแกจะรู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกันอย่างว่า
แล้วแกเห็นกับตาจริงๆหรอว่าเขาทำอะไรกันจริงๆอะ พายเราไม่ได้จะเข้าข้างพีทหรอกนะ แต่แกไม่เชื่อใจเขาเลยเหรอวะ ตั้งแต่คบกันมาเราก็ไม่เคยเห็นเขาจะมีปัญหาเรื่องนี้เลยนะมีแต่แกอะเอะอะก็ไม่ยอมฟังเหตุผล แล้วก็คิดเองเออเองไปฝ่ายเดียวตลอด
โหแก มาเป็นชุดเลยนะ
เรียกมามีอะไร
อยากรู้ก็หลับตาดิ
ทำไมต้องหลับด้วย
โอ้โหเชื่อใจเราสักครั้งดิ
ทำตัวกับใจเธอให้สบายไม่ต้องระแวงไม่ต้องคิดมากไป กับความรักที่ฉันมีให้เธออะไรแบบเดิมไม่มากกว่านี้แค่เท่าที่มีมันก็มากพอ
พีท เปิดตาได้ยังเนี่ย พีท พีท
ต้นเหตุทั้งหมดมันคือความรักรักที่ฉันได้มาจากเธอ ทุกเวลาช่างแสนอบอุ่น จนไม่อาจทำให้ใจฉันเดินไปจากตรงนี้นี้ปาดาดาปาปา นับต่อจากนี้จบจนวันที่ฉันสิ้นลมหายใจจากนี้จะไม่รักใครนอกจากเธอ
อืม ขอหอมหน่อยดิ
ทั้งหมดมันคือความรักรักที่ฉันได้มาจากเธอ ทุกเวลาช่างแสนอบอุ่น จนไม่อาจทำให้ใจฉันเดินไปจากตรงนี้นี้ปาดาดาปาปา นับต่อจากนี้จบจนวันที่ฉันสิ้นลมหายใจจากนี้จะไม่รักใครนอกจากเธอ โอ้ โปรดเข้ามาใช้ทุกช่วงเวลาที่มีความสุขไปกับฉัน อยากให้รู้ฉันมีความสุขเท่าไรเมื่อได้จับมือกับเธอนะ
You know my name My K.
โอ
Yo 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 yo
้
here we go ก็แค่แบบสบายๆ ตามสไตล์ของเธอเอง Love we fly away ให้มันเป็นตามกฎบริบทที่บรรเลงอย่าสงสัยอย่าหวั่นเกรงทุกๆ สิ่งการออกไปแค่หัวใจกับเสียงเพลงแค่อยากเห็นเธอเป็นคู่รักจนใครก็ทักว่าคู่จิ้นไปจนกับลมหายใจสุดท้ายผู้ชายคนนี้จะหมด สิ้นเพียงทำทุกวันให้มีคุณค่าและใช้เวลาพิสูจน์ดูแล้วจะรู้รักของฉันมันไม่ใช่แค่เรื่องปิกาจู
ต้นเหตุทั้งหมดมันคือความรัก รักที่ฉันได้มาจากเธอ ทุกเวลาช่างแสนอบอุ่น จนไม่อาจทำให้ใจฉันเดินไปจากตรงนี้ นี้ปาดาดาปาปา นับต่อจากนี้จวบจนวันที่ฉันสิ้นลมหายใจ จากนี้จะไม่รักใครนอกจากเธอ
Just wanna kiss, just wanna hug, just wanna love you anyway. Every night and every day, love you more than I can say. Da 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 da, girl, you make me get swag. I will love you to the max, yo. Just wanna kiss, just wanna hug, just wanna love you anyway. Every night and every day, love you more than I can say. Da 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 da, I never change my mind. Loving you until I die, yo.